สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บางแสนนะคะ ชายหาดบางแสน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าน้ำที่บางแสนใสจริงไหมช่วงนี้ เพื่อนๆจะได้ตามมาเที่ยวกันนะคะ นี่เรายังไม่ถึงชายหาดนะ เราอยู่บนถนนจอดรถเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าบางแสนน้ำใสจริงไหมไปเลยค่ะ นี่ก็เดินผ่านไปนะคะ ลมอาจจะแรงนิดนึงนะคะ เดินตรงทางเดินข้ามไป แล้วก็จะเดินลงทะเล วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ ก็จะมีคนเยอะอยู่เหมือนกันนะ ของกินของขายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ เนี่ยดูเลยนะคะ ร่มมีร่มให้นั่งเต็มไปหมดเลย แล้วก็อาหารขายเยอะมาก ใครอยากจะเลือกกินอันไหนก็นั่งเลือกสั่งมาเลยเขาก็จะมาส่งให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูน้ำทะเลกัน ที่บางแสนเป็นไงช่วงนี้น้ำใสหรือเปล่า เพื่อนๆจะได้ตัดสินใจมาเที่ยวกันถูกนะคะ ลองดูนะคะ โอ้ยน้ำลงเยอะมากเลย เราต้องเดินไกลมากเลยเนี่ย น้ำลงเยอะมากเลยค่ะ เดินไปค่ะ แดดก็ร้อนดีจัง ดูนะคะ ดูบรรยากาศเลยค่ะ เป็นไงคะ ร่มยาวสุดลูกหูลูกตาเลย แล้วมาดูฝั่งนี้กันบ้าง ฝั่งนี้ก็ร่มเยอะ ร่มเยอะแต่คนไม่ค่อยมีนะคะ น่าจะมาเที่ยวกันช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะแต่ช่วงนี้วันศุกร์ไง ก็จะอาจจะยังไม่มีคนนะคะ เราไปดูน้ำ ใสจริงไหม เรามาตอนช่วงน้ำลงกันนะคะ ตอนนี้ มาตอนช่วงน้ำลง ดูกันค่ะ น้ำกำลังไหลลงเลย โอเค เดินไปน้ำลงเดินไกลมากๆเลยนะคะ เนี่ยมี banana boat โซฟา คอยบริการเจ็ตสกีด้วยนะคะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ใครอยากเลือกแบบไหนก็เลือกเล่นได้เลยนะคะ ก็จะมีเศษขยะ บางที่นะคะ เราไปดูน้ำใกล้ๆกันนะคะ ใสไหม นี่ค่ะ น้ำนะคะ ดูเลยค่ะ ใสไหมคะ จะได้ตัดสินใจมาเที่ยวกันถูกเนาะ จะมาหรือไม่มากันดี หรือจะเลยไปอีกนิดนึง พัทยาข้ามเรือข้ามไปเกาะล้านนะคะ ก็สวยใสนะคะ ใสจริงๆ เราเพิ่งกลับมาจากเกาะล้าน แล้วเราก็ แวะมาถ่ายให้เพื่อนๆนะคะว่า เป็นไงบางแสนช่วงนี้น้ำเป็นยังไงนะคะ โอเค หรือว่าเป็นเพราะน้ำลงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เรามาช่วงน้ำลงน้ำมันเลยไม่ค่อยใสนะคะ ดูค่ะ โอเค ใครมาบางแสนแล้วน้ำใส หรืออยากจะมาหรือจะถามอะไรคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ นี่นะคะ ชายหาดนะคะ ดูบรรยากาศชายหาดเลยค่ะ ใครอยากได้น้ำใสไปอีกนิดนึงนะคะ ขับรถไปอีกนิดนึงไปพัทยาแล้วก็ข้ามไปเกาะล้านนะคะ น้ำใสจริงๆ เดี๋ยวเราจะมารีวิวคลิปต่อไปให้ชมนะคะ ว่าเกาะล้านน้ำใสแค่ไหนนะคะ น่าเที่ยวไหม ที่พักที่ไหนที่น่าเที่ยว ตอนนี้ดูบางแสนไปก่อนแล้วก็ตามไปดูเกาะล้านได้ในคลิปต่อไปของเรานะคะ บ๊ายบาย คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ว่าใครมาบางแสนแล้วน้ำใสหรือไม่ใส หรือเรามาผิดเวลาหรือเปล่าอะไรเงี้ย คอมเมนต์คุยกันได้เลยค่ะ บายค่ะ